นายชาญวิทย์ รัตนชาติ เกษตรกรสาขาอาชีพไร่นาสวนผสม ตำบลป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มีจุดเริ่มต้นของชีวิตเกษตรกรจากอาชีพเดิมของพ่อแม่ที่ประกอบอาชีพทำนาและได้ช่วยทำนาตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อนายชาญวิทย์ รัตนชาติ จบการศึกษาจากวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ ได้รับโอกาสเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยทุนการศึกษาของมูลนิธิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ จนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาประมง และนับเป็นเกียรติประวัติในชีวิตของนายชาญวิทย์ที่ได้โอกาสรับพระราชทานปริญญาบัตรจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ในปี พ.ศ. 2538 ซึ่งในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรดังกล่าว ในหลวงทรงประทานโอวาทให้บัณฑิตทั้งหลายได้รู้จักการเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้ง 3 ขั้นตอนอย่างละเอียด และได้แนะนำให้ลงมือทำพร้อมขยายผลต่อยอดเพื่อให้ภาคการเกษตรมีความก้าวหน้าในอนาคตสืบไป จึงเป็นจุดประกายเริ่มต้นของชีวิตว่า เมื่อมีโอกาสจะกลับมาพัฒนาชนบทในภาคการเกษตรตามหลักทฤษฎีใหม่แบบองค์รวม จากประสบการณ์ชีวิตของเกษตรกรที่ได้ถูกหล่อหลอมจนกลายเป็นเจตนารมณ์ ความใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้นำเกษตรกรที่ดี จึงมีความคิดที่จะสร้างรูปธรรมของทฤษฎีใหม่ทั้ง 3 ขั้น ให้พัฒนาอย่างยั่งยืน จึงได้เริ่มก่อตั้งสวนเทพหยาขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2561 บนเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ ซึ่งเดิมสวนเทพหยาแห่งนี้เป็นพื้นที่นาร้าง เกษตรกรได้นำศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ โดยเริ่มจากการจัดรูปแบบที่ดิน สร้างน้ำให้เพียงพอ พัฒนาดินให้มีชีวิต หลังจากนั้นก็ได้ปลูกพืช 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง และได้ทำการเกษตรผสมผสานที่หลากหลาย เกษตรกรมีการจัดการฟาร์ม แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนทั้งด้านพืช ด้านปศุสัตว์ และด้านประมง โดยมีเป้าหมายว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นตัวอย่างของเกษตรประณีตให้กับชุมชน โดยกิจกรรมที่ทำได้แก่ 1. กิจกรรมที่สร้างรายได้ และกิจกรรมสร้างอาหาร ประกอบด้วยกิจกรรมด้านพืช ใช้เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ เช่น นาข้าว การปลูกผักยกแคร่ การปลูกผักสวนครัว การปลูกพืชสมุนไพร และการปลูกไม้ผล เช่น มะม่วง มะพร้าวน้ำหอม ตาลโตนด ทั้งนี้ผลผลิตของเกษตรกรนั้น มีค่าผลผลิตต่อไร่เกินค่าเฉลี่ยของประเทศอีกด้วย กิจกรรมด้านปศุสัตว์ โดยใช้เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ เช่น การเลี้ยงเป็ด ไก่ไข่ แพะ และกิจกรรมด้านประมง ใช้เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ เช่น การเลี้ยงปลาในกระชัง การเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก การเลี้ยงปลาในบ่อดิน ซึ่งก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารได้เป็นอย่างดี 2. กิจกรรมปลูกไม้ใช้สอย เช่น ไผ่ มะฮอกกานี 3. กิจกรรมเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ เช่น การเลี้ยงชันโรง 4. กิจกรรมการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า เกษตรกรมีการนำผลผลิตทางด้านการเกษตรภายในแปลงไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย เช่น เครื่องข้าวยำและไตปลาแห้ง โดยชุดข้าวยำผลิตต่อเดือนประมาณ 300-400 ชุด โดยเกษตรกรจำหน่ายในราคาขายส่งชุดละ 100 บาท และขายปลีกชุดละ 140 บาท คิดเป็นเงินรายได้ประมาณ 40,000 บาทต่อเดือน ในการดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม กิจกรรมต่างๆ สามารถเกื้อกูลกันได้ ทำให้มีค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรน้อยมาก แต่เกษตรกรก็มีการจดบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ทั้งการผลิต บัญชีรายรับรายจ่าย รวมถึงความรู้ด้านการเกษตร เมื่อเกษตรกรมีรายได้จากกิจกรรมที่กล่าวมาแล้วนั้น เกษตรกรก็ได้แบ่งในส่วนของผลกำไรไปซื้อนาร้างบริเวณพื้นที่ติดกันกับแปลงเดิมของเกษตรกร เพิ่มอีกเป็นจำนวน 4 ไร่ เพื่อขยายผลเป็นพื้นที่ปลูกกล้วย และจุดศึกษาดูงานเกี่ยวกับ 27 หลักการทรงงาน ทั้งนี้เกษตรกรยังมีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายเกษตรกรในชุมชน เพื่อรวมกลุ่มในการทำการแปรรูป ก่อตั้งเป็นตลาดชุมชนณสวนเทพหยา แปลงไร่นาสวนผสมของเกษตรกร ในชื่อหลาดเทพหยา เป็นการสร้างแหล่งท่องเที่ยวชุมชนตามวิถีโหนดนาเล โดยการเปิดตลาดขายสินค้าชุมชนทุกวันอาทิตย์ มีการจัดการแบบ Zero Waste คือการใช้ภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ภาชนะห่ออาหารจากใบไม้ชนิดต่างๆ การผลิตหูหิ้วแก้วจากใบตาล เป็นต้น ถือเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเป็นกลไกการขับเคลื่อนให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ในด้านของความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ ของเกษตรกรมีหลากหลายด้านเช่น สวนเทพหยา แปลงไร่นาสวนผสมของเกษตรกรนั้น ได้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.อำเภอสิงหนคร โดยเป็นศูนย์เครือข่ายเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชาตำบลป่าขาด นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่จะพัฒนาเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนหรือสดปช เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านดินและปุ๋ย รวมถึงการพัฒนาเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหรือสจช โดยการรวมกลุ่มของเกษตรกร เพื่อจัดการศัตรูพืชในพื้นที่ของตนเองและชุมชน ในรูปแบบของการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานหรือ IPM การเสียสละเพื่อส่วนรวมในด้านของศาสนา เกษตรกรได้บริจาคที่ดินจำนวนกว่า 4 ไร่ เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของบ้านธรรมะภาคใต้ ซึ่งในที่นี้จะเป็นแหล่งที่ทำให้ทุกคนรวมถึงเยาวชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ซึ่งจะได้รับทั้งความสุขกายและใจ และมีความเข้าใจในพระธรรมที่ถูกต้อง รวมถึงนอกจากนี้ในพื้นที่บางส่วนยังได้บริจาคเป็นเส้นทางของสาธารณประโยชน์อีกด้วย นอกจากนี้เกษตรกรยังมีความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยการทำให้เห็นเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้และเกิดขึ้นจริง เพื่อแบ่งปันความรู้แก่เพื่อนบ้าน คนในชุมชนให้นำความรู้ไปปรับใช้ในแปลงของตนเอง และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจเข้ามาสถานที่ศึกษาดูงานการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม ณ สวนเทพหยา ก่อเกิดเป็นผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับในความดีและความเสียสละต่อเกษตรกรด้วยกัน รวมถึงสาธารณชนทั่วไปเรื่อยมา